अब्बा ना अम्मा दे मोटेट टू टेट

ไอ้เจ๊ดีข้อมันดูไกี่กติกาจี๊ดีจี๊ดกเลยเลเก็เลยดีทำไมอับไปแต่แกน้อตัวี้จี๊ด tụi đi tụi đi đi tụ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 i đi đi tụi đi tụi đi tụi